รับชมคลิปใหม่ก่อนใคร ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ มิ้นทีมงานที่ดินสวยคัดคุณภาพปราจีน วันนี้นะคะ มิ้นจะพาทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินนะคะ ขนาดเนื้อที่นะคะ สี่ไร่ค่ะ อยู่ตำบลนนทรี อำเภอกบินทร์บุรีนะคะ จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ อยู่หลังอบต.นนทรีนะคะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ ใกล้กับเครือสหพัฒน์นะคะ ใกล้สนามกอล์ฟกบินทร์บุรีสปอร์ตคลับค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดถนนสาธารณะด้านหน้านะคะ มีไฟฟ้า มีประปา มีเพื่อนบ้านเข้าถึงแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ขนาดหน้ากว้าง ห้าสิบสาม เมตรค่ะ ยาวลึกเข้าไปด้านใน หนึ่งร้อยสามสิบสาม เมตรค่ะ ลักษณะที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่นาค่ะ ต่ำกว่าระดับถนนเนี่ยประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่หลายหลังคาเรือนแล้วนะคะ ตรงนี้นะ มีทำเป็นบ้านสวนนะคะ ทำเกษตรนะคะ เป็นอ่า ปลูกผักนะคะ ทำสวนผลไม้นะคะ อยู่ฝั่งตรงกันข้ามที่ดินของเราเลยนะคะ แปลงนี้เลย ที่ดินนะคะ เป็นเอกสารโฉนดนะคะ นสสี่คุดแดงนะคะ พร้อมโอนค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ นี่ค่ะ เป็นบ้านหลังสีฟ้าๆนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงกันข้ามที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เป็นบ้านสวนนะคะ เป็นบ้านสวนปลูกผลไม้นะคะ ทำลักษณะเหมือนโคกหนองนาสไตล์ค่ะ ประมาณนี้ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เหมาะกับการสร้างบ้านนะคะ อยู่อาศัยค่ะ บ้านพักยามเกษียณนะคะ ทำบ้านสวน ทำรีสอร์ท บ้านเช่านะคะ หรือว่าจะเป็นทำเป็นที่ดินจัดสรรนะคะ หรือว่าซื้อเก็บเป็น อ่า เก็งกำไรนะคะ เป็นมรดกให้ลูกหลานนะคะ ก็ได้ค่ะ ที่ดินแปลงนี้ทำได้หลากหลายอย่างนะคะ การเดินทางและสถานที่ใกล้เคียงของที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ห่างจากสนามกอล์ฟกบินทร์บุรีสปอร์ตคลับนะคะ เพียงแค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ห่างจากถนนสุวรรณศรนะคะ อบต.นนทรีนะคะ แล้วก็นนทรีรีสอร์ทเนี่ยเพียง สองร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ ห่างจากเครือสหพัฒน์กบินทร์บุรีนะคะ ตลาดหน้าเครือสหพัฒน์นะคะ เพียง แปดจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ห่างจากแยกสามทหารนะคะ แยกกบินทร์บุรีนะคะ ห้างแมคโครกบินทร์บุรีเนี่ย เพียง สิบหก กิโลเมตรค่ะ ห่างจากตลาดสดกบินทร์บุรีนะคะ เพียง สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นภาพถ่ายรวมๆของที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เป็นที่นานะคะ ที่ดินสวยมากๆค่ะ แล้วก็ใกล้โรงงานอุตสาหกรรมด้วยนะคะ เหมาะสำหรับทำห้องเช่านะคะ ทำบ้านจัดสรรนะคะ หรือว่าจะซื้อเก็บเก็งกำไรก็ดีนะคะ ที่ดินแปลงนี้ถือว่าคุ้มมากๆต่อการลงทุนค่ะ ห่างจากถนนนะคะ สี่เลนนะคะ เข้ามาถึงที่ดินแปลงนี้นะคะ แค่ สองร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองค่ะ ถนนสี่เลน ถนนเส้นนี้นะคะ ก็เรียกว่าถนนสุวรรณศรนะคะ เป็นถนนสาย สามสาม ค่ะ ไปทางสระแก้วนะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์มุมขวาด้านล่างนี้เลยนะคะ เรายินดีพาลูกค้านะคะ มาชมที่ดินสวยๆแปลงนี้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ จนจบค่ะ และฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจกันต่อไปนะ จะได้ไม่พลาดที่ดินใหม่ๆค่ะ และวันนี้นะคะ ก็จากลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ ใกล้ปีใหม่แล้วดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงกันด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ